สวัสดีครับพี่น้องพอกันอีกคือเก่านะครับ ตรงกับวันที่ยี่สิบห้าเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เนาะครับ ถ้าเบิ่งลูกกบพี่น้อง บัดนี้มันเป็นลูกกบได้บัดเนี่ยบ่เป็นไดโนเสาร์คือเก่าได้บัดนี้ บ่อนี้อยู่ประมาณห้าพันตัวผมลงไว้ แต่ว่ามันสิยันเดินมันสิขึ้นมันย่ำมันขึ้นมันสิขึ้นจากพันหรือบ่ฮู้ผมสินับลองเบิ่ง ว่าสิขึ้นประมาณบ่อนี้สิขึ้นได้ประมาณจักโตนะครับ นี่ มีสอง มีอยู่สองอันสองอย่างเขาเอิ้น สองแพร่นะครับเต็มเต็ม ครับเพื่อนแพร่นี่ก็บ่หลายแล้วก็อยู่ขอบขอบน้ำ อยู่ขอบขอบก็อยู่แพร่นะครับ อยู่ขอบหลายอยู่พี่ อยู่ใกล้ๆผมก็มีหลาย นี่ นะครับ อันนั้นก็บ่หลายปานใดมันมันรอดไป ก็ขึ้นคือกันนะครับ รอดจากบ่อนี้นะครับ มาบ่อนี้ นะครับ อันนี้ก็เป็นลูกกบแล้วแพร่นี้พอบ่ค่อยขึ้นพี่น้องมันเป็นหยังบ่ มันแพร่ไงวะมันบ่มักแพร่หน่อยมันไปมักแพร่หน่อยพูนพ่อย สี่แพร่มันขึ้น จะได้แพร่ละพันบ่บ่นี่ นี่ นี่ บ่อนี่มันหมื่นกว่าตัวหมื่นห้าพันตัวนี่ผมลงไว้ สำหรับลูกออดเด้ แต่ว่ามันก็ขึ้นมาเป็นลูกกบหมดแล้ว แต่กินไปไดโนเสาร์เดี๋ยวมันเป็นลูกกบแล้วนะครับนี่ มันก็บ่เห็นมันนี่ลูกออดก็บ่เห็น ต้องตักออกแล้วพี่น้องผมต้องตักออกตรงนี้ละ นี่ แต่ว่าตักออก ลูกออดมูนั่นก็ขึ้นมาได้นะครับมูลรุ่นสองก็ขึ้นมาได้ มันยันกันนะพี่น้อง นี่ มันขึ้นมาได้ก็เลยตักออก ไปอนุบาลอยู่บ่อใหม่ เนี่ย เห็นป่ะพี่น้อง อนุบาลไป มาเบิ่งใกล้ๆพี่น้องนี่ ใกล้ๆมันเต้นลงหมดเต้นลงน้ำหมดเลยมันสิจับได้บ่บ่มันนี่ก็ได้ เมื่อวานมันจับลูกกบว่าสิไปส่งเพิ่นอยู่ทาง อุดรจับได้หน่อยนึงพี่น้องมันเต้นลงน้ำหมดเลย ลูกกบ ผมว่าหมดปัญญาแล้วบัดนี้จับลูกกบบ่ได้ บัดนี้มาจับลูกกบหน่อยบัดนี้มันสิจับได้บ่บัดนี้ แต่ก็คงสิบ่เป็นหยังดอกที่บ่นี่ผมผมล็อกผ้าไว้แล้ว นี่ เอาผ้ากันไม่ออกแล้วแต่บ่นั้นบ่ได้มีผ้ากันมีผ้ากันอยู่แต่ว่า มันมีดินน้ำนะครับมันขึ้นทั้งดินทั้งน้ำนี่ก็สิ ยกแพร่ออกนะครับแพร่ออกนี่ตักตักในแพร่เลยนะ ตักในแพร่พร้อมนะครับ บางทียกแพออกก็บ่ฮู้ว่าสิตักจั่งใดนะครับ ผมบ่เคยใส่บ่อดินจักเทื่อเลยพี่น้องเพิ่งมาใส่ปีนี้ แต่ก่อนผมใส่กระชังบกโอ้กระชังน้ำนะครับ เอาลูกอ๊อดลงในกระชังน้ำสอนลูกอ๊อดมาลงกระชังน้ำแล้วก็ ยกกระชังน้ำขึ้นเลยได้หมดทุกตัวนะครับ บัดนี้เอามาใส่กระชัง ไอ้ใส่บ่อดินบัดนี้ มันเลยมีปัญหาเลยพี่น้อง จักกี่ได้บ่ได้จักจะเอาขึ้นได้บ่ได้นี่ จุดนี้ ผมว่าเลยผมเลยงงเลยเดี๋ยวขึ้นแปลอนุบาลได้บ่ผมว่า นะครับมันรอรุ่นอยู่ครับ นี่เดี๋ยวเดี๋ยวสิรายงานผลนะครับตอนท้าย ตอนตักก็สิตักได้บ่นะครับวันนี้ละวันนี้ตักตอนเช้านี่ละตอนนี้งดอาหารแล้วนะครับ นี่นะครับพี่น้องซ้ำนี่นะตัวระบาดได้เลยพี่น้องนี่ขายตัวระบาดได้ นะครับ แต่ว่ามันจะเลี้ยงมันไงก่อนนี่ก่อนนะครับนั่นก็โอเค เอาคลิปนี้ก็ซ้ำนี้เนาะพี่น้อง รายงานสถานการณ์นะครับ รายงานสถานการณ์ลูกกบว่าสถานการณ์มันหอดไปแล้วนะครับ สำหรับแฟนๆนะครับสำหรับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ก่อนจากลากันก็ปลูกต้นตะไคร้ไว้อย่าลืมซับตะไคร้ด้วยพี่น้อง กดซับตะไคร้กดไลค์กดแชร์ว่าท่านเพิ่นว่า สวัสดีครับ